สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องของเราจะมาอัปเดตข่าวคราวของวง Babymonster นะคะที่ ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็ได้ทำการแสดงที่สิงคโปร์เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกที่มีสมาชิกในวง Babymonster เพียง 6 คนนะคะ ก็คือด้วยความที่รามิเนี่ยต้อง พักรักษาตัวนะคะ ทำให้สมาชิกในวงของ Babymonster เนี่ยเหลือเพียง 6 คนเท่านั้นก็เป็นภาพที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะเข้าไปแบบว่าแสดงความคิดเห็นว่าแบบ คิดถึง รามิจังเลยนะคะแล้วก็อยากให้น้องๆทั้ง 6 คนเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ทำการแสดงบนเวทีที่เหลืออยู่นะคะ อย่าง เต็มความสามารถนั่นเองค่ะ ลุคสนามบินของน้องๆวันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะถึงแม้จะมีสมาชิกเหลือเพียง 6 คนเพราะว่าอีก1คนไปพักรักษาตัวนั่นเองนะคะเราเชื่อว่ายังไงรามิก็จะกลับมาพร้อมกับสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ลุคของน้องตาแป๋วนะคะหรือว่าอาฮยอนค่ะก็คือเป็นชุดเดรสนะคะลายดอก ที่เรียกได้ว่าเป็นความสดใสของวงเลยนะคะวันนี้คือสวยมากๆเลยค่ะลุคที่สนามบินวันนี้นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะนั่นก็คือน้องแคนนี่ของเรานะคะหรือน้องชิกิต้านั่นเองค่ะที่มาในลุคนะคะแหวกแนวกับพี่ๆไปเลยก็คือเป็นลุคแบบสาวนะคะ ใส่เสื้อบอลกางเกงยีนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีแว่นกันแดดคู่ใจนะคะเหน็บอยู่ที่เสื้อนั่นเองค่ะเป็น แฟชั่นของ Adidas นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเสื้อสีแดงสดตัวใหญ่ๆค่ะแต่น้องเนี่ยนะคะก็ใส่ออกมาแล้วดูเก๋ดูเท่ดูเลิศมากๆนะคะพร้อมกับทาเล็บสีแดงเข้ากับตัวเสื้อแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็โรร่านะคะเป็นลุคที่สวยมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะน้องเนี่ยคือ ด้วยความที่ผิวขาวอยู่แล้วนะคะพอใส่โทนเสื้อสีขาวเนี่ยทำให้น้องเนี่ยดูมีออร่ามากๆเลยนะคะวันนี้คนเข้าไปชมโรร่าแบบเยอะมากๆนะคะแล้วก็บอกว่าโห ลุคเนี้ยเหมาะกับการเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีมากๆคือน้องเนี่ยโดดเด่นมากๆด้วยความที่หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มนะคะผิวที่แบบ โรร่านะคะมีความแบบเปล่งประกายสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้ค่ะคนที่เปลี่ยนลุคไปที่สุดเลยก็คือน้องแพรนะคะที่เรียกได้ว่าวันนี้นะคะมาทรงสาว American Girl นั่นเองค่ะก็คือเป็นผมทองมาเลยนะคะคือทุกคนคะ เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ ทำให้แฟนคลับเนี่ยแห่เข้ามาแซวน้องแพรว่าโหวันนี้เนี่ยนะคะสวยมากๆแล้วก็ เรียกได้ว่าปรับลุคไปสุดๆเลยนะคะเป็นสาว American Girl ไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ อาสะนะคะมาในลุคสาวผมดำแล้วก็ ชุดนะคะเป็นชุดน่ารักน่ารักกระโปรงสั้นแล้วก็เสื้อดำเหมาะกับอาสะมากๆเลยนะคะแถมยังมีแบบ เข็มขัดนะคะกับกระเป๋าสีชมพู โอ้เป็น Blackpink เลยนะคะวันนี้น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็นะคะรุกกะมาในแนวเท่ๆค่ะเป็นชุด แจ็คเก็ตยีนนะคะตัวใหญ่ซึ่งก็มาด้วยความเท่ของรุกกะเลยนะคะวันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็แต่งตัวแบบสบายๆนะคะ สำหรับน้องๆทั้ง6คนเนี่ยก็จะไป ทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ World Tour ต่อค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ทัวร์คอนเสิร์ตที่สิงคโปร์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอาฮยอนเนี่ยก็บินกลับไปคนแรกเลยค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยสงสัยว่า อาจจะมี งานนะคะหรือภารกิจนะคะของน้องอาฮยอนหรือเปล่าทำไมต้องรีบกลับไปก่อนเพื่อนเป็นคนเดียวเลยเป็น flight เดี่ยวเลยนะคะที่ได้กลับไปก่อนเพื่อนๆอีก5คนค่ะ แล้วก็นะคะหลายๆคนเนี่ยก็เข้าไป อวยพรให้กับน้องรามิว่าขอให้รามิเนี่ยหายไวๆนะเพราะว่าอยากเห็น Baby Monster ครบ7คนอีกครั้งหนึ่งในเร็ววันเลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอทั้ง7คนด้วยนะคะวง Baby Monster ค่ะตอนนี้นะคะก็ไป support ผลงานน้องๆกันได้นะคะตามโซเชียลมีเดียต่างๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราขออัปเดตไปเพียงเท่านี้ค่ะ